สวัสดีจ้า
คือหนูมีเรื่องอยากจะถามค่ะอาจารย์ คือเมื่อวานนี้หนู โดยปกติแล้วน่ะ หนูรับจ้างเขาขน เขาจ้างรถหนูขนวัสดุก่อสร้างให้เขา แล้วทีนี้พอมาเมื่อเช้าเขาก็โทรมาหาหนู โทรมาหาหนูกับแฟนว่าให้ไปช่วยจับเสาในพิธียกเสาเอกให้หน่อย เพราะว่าคนจำนวนคนเขาไม่ครบ เพราะว่าทีมงานช่างของเขาน่าจะแฮงก์เลยตื่นมาไม่ไหว มันจะเลยเลิก ทีนี้พอหนูไปถึงเขาเลยบอกหนูว่า ถ้าเจ้าของบ้านถามก็ให้ตอบว่าหนูเป็นช่างสี หนูก็ไม่อยากโกหก หนูก็เลยถามแฟนหนูว่า ตั้งแต่เกิดมาเคยทาสีไหม แฟนหนูก็เลยบอกว่าเคยทาอยู่ หนูก็เลยบอกว่า เออ